โอ้ อืม ตัวแสบ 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 พอแล้วพอแล้วกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านเถอะ ยักคิ้วยักเอวยักไหล่ตาชะมายิ้มไปยิ้มมา ชิกะบุมชิกะบุมลันลาชิกะบุมชิกะบุมลันลาจีบซ้ายจีบขวาลอยหน้าลำวงยักคิ้วยักเอวยักไหล่ตาชะมายิ้มไปยิ้มมาชิกะบุมชิกะบุมลันลาชิกะบุมชิกะบุมลันลาจีบซ้ายจีบขวาลอยหน้าลำวงยักคิ้วยักเอวยักไหล่ตาชะมายิ้มไปยิ้มมาชิกะบุมชิกะบุมลันลา ชิกะบุมชิกะบุมลันลาจีบซ้ายจีบขวาลอยหน้าลำวง โอ้ อะไรของแกนี่ โอ้ อืม ตัวแสบ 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 พอแล้วพอแล้วกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านเถอะ นะ เหนื่อยยังอ่ะ พอยังอ่ะ แย่แล้วเนี่ยวันเนี้ย หมดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ย พอกลับนะกลับบ้านนะ กลับบ้านเถอะนะ ไปไป วุ่นวายทั้งวัน เลอะเทอะ
กลับบ้าน